อืมโอ้ได้หลายเนาะยาย
จ้ะ
นั่นสารเอาหน่วยอู้
โอ้ยหวานเลยนี่ โอ
โอ้้
ยสุกไปเหลืองๆอยู่จ้ะ
ยสุกเป็นเหลืองๆเลยจ้ะ
พูนพูนพวงหนึ่ง
ไหน
พูนพูน
ไหนยาย
จ้ามื้อนี้เขาเลาะโคกเลาะป่า กะ พ้อหมากหอดข่าเด้อจ้ะหมากหอดข่าสุก ฉ่ำๆเลยจ้า นี่จ้ะ ป่าที่เราเคยมาหาเห็ดเนาะค่ะ
มารอเบิ่งเนาะค่ะว่าสิมีหยังแหน่
จ้ะ
พ้อบักหัวข่าค่ะ
เก็บหมากหอดข่าป่าเด้อจ้ะ ผลไม้ป่า นี่จ้า อาหารบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะจ้า หน้าแล้งฝนก็บ่ตกเนาะ เข้าโคกเข้าป่า เก็บบักหอดข่าสุกจ้า กำลังสุกฉ่ำๆเลยจ้ะ แซ่บอยู่เด้อค่ะนี่ นี่จ้ะ หวานจ้า ผลไม้ป่าบ้านเฮาเด้อค่ะนี่ แซ่บๆจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง กินด้วยกันจ้า
รอเบิ่งอีกเบิ่งเนาะยายเนาะ
จ้า พวกนี้ดกเลย
ไหน
เออ พวกนี้ดกอยู่ แซ่บจ้ะแซ่บ หลายอยู่ด้วยจ้ะโอ้พวกใหญ่พวกใหญ่
โอ้ได้หลายจ้ะบักหวดข่าบ้านเฮาค่ะบ้านเฮาเอิ้นบักหวดข่าเนาะ
บักหอดข่าจ้า
บักหวดข่าค่ะ บ้านเฮาเอิ้น
ผลไม้ป่าจ้า แซ่บๆเด้อจ้านี่
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่งจ้า
จ้ะ ถ้ามาบ่ทันก็สุกหล่นหมดเนาะยายเนาะ
จ้า
จ้ะ ไปไปเลาะอีกเฮา
นี่ล่ะจ้ะ ไปรอต่อจ้า
บาดบักยางป่าจ้ะ สุกเต็มต้นเลยจ้ะ หน่วยเป็นเหลืองๆอยู่ค่ะ เห็นบ่น้อ นี่ค่ะ แต่ว่าสูงแน่เด้อค่ะ มายาย ส่องเบิ่งยาย
นี่นี่อยู่หมองนี่ตำอยู่นี่ตำอยู่นี่
หม้องใดตามยาย
นี่
โอ้ เดี๋ยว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 
สุกสุกเหลือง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 เขาเบิ่งพี่น้องนี่บักย่างบักย่าง
เดี๋ยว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 ตามไปเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวเด้อ
นี่จ้านี่จ้า
นี่จ้ะ โอ
โอ้
้
บักย่างปลาบักย่างปลาจ้ะพี่น้อง
บักยางป่าผลไม้ป่าจ้ะ
นี่สุกไปเหลืองเหลืองอยู่จ้ะ
โอ้ มานแล้วมื้อนี้พามา
นี่ เลาะปลา
เลาะป่าเดี๋ยว
จ้า
จ้ะ โอ
โอ้ยสุกไปเหลืองเหลืองอยู่จ้ะ
้ ยสุกเป็นเหลืองๆเลยจ้ะ
พูดพูดพวงหนึ่ง
ไหน
พูดพูดพูด
ไหนยาย
พูดเห็นบ่นั่นนั่นนั่น
โอ้
อ่าพูด
นี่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 
สุกเต็มต้นเลยพี่น้องบักย่างปลาจ้านี่จ้ะ
นี่
แซ่บๆเด้อนี่ออกเปรี้ยวๆหวานๆ
นี่เอายาย
นี่สมๆหวานๆจ้านี่
จ้ะ
ย่างปลาจ้ากำลังพอดีเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่กินบักย่างด้วยกันโอ้ยเบิ่งเนื้อเพิ่นเนื้อเหลืองอุ้ยเลยพี่น้องนี่แซ่บๆเด้อจ้ะอืม
อืมแดดแดด <laughs> เป็นจั่งใดหวานส้มเปรี้ยว
อืม หวาน เปรี้ยวๆหวานๆจ้านี่
เดี๋ยวเด้อ
จ้า
เก็บเลยจ้ะยาย
อุ้ยพี่น้องมานมานแล้วมันนี่เขาปลาพอบักย่างปลาทั้งได้บักหัวขานำผลไม้ปลาได้จ้ามื้อนี้
อืม
อืม
ค่ะ
ทั้งสุกทั้งดิบกินได้เลยเด้อจ้านี่แก่ละเฮิมๆก็แซ่บอืมมันจะสุกหลายสิพี่น้อง
แก่แล้วนี่
แก่แล้วด้วยกันเมื่อสุกก็สิอยู่สูงสิได้ใส่ใหม่ใหม่นี่นะนะเด้อกัน
อ้าวให้ยายซอยเอาค่ะ สูงแฮงเนาะนี่เบิ่งค่ะ
ยาขาดอยู่เนาะเสื้อขาดอยู่เนาะเป็นเครือเด้อจ้ะพี่น้อง
<laughs> เพิ่นขึ้นไปเป็นเครือค่ะ สุกหมดเลยเด้อนี่ แม่นหมดเลยค่ะ
สูงแน่พี่น้องสูงเดียวแต่เป็นซอยเอาจ้า
แหย่เอาคือไข่มดบ่
<laughs>
นี่จ้ะ นี่มินอีกแล้วค่ะ
ถ่ายก่อนเนี่ยค่ะมือแดงเด้อพี่น้อง
เหลืองเต็มต้นเลยจ้ะ
เหลืองเต็มต้นพี่น้องตัวสูงเนี่ย
บ้านเราก็สิเอิ้นมิน
โอ้หล่นแล้วผม
มินหรือสอยเนาะยายโอ้หล่น
เออ เทั้งเห็นเทั้งซอยละพี่น้องจ้าหน่วยใหญ่จ้า
เสียทีแต่แดดแน่เนาะจักหน่อย
เบิ่งบักย่างพี่น้องบ้านนี่อืม
มาใส่ยายใส่
นี่ลงมาแล้ว
อื
จ้า
มค่ะ คอยสอยเอาเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ
มื้อนี้ผลไม้หาผลไม้โดยเฉพาะ
ผลไม้หายากแล้วก็ขายได้นำเนาะค่ะ เห็นเพิ่นวางขายข้างทางก็มีเนาะยายเนาะ
จ้า
แซ่บเด้อค่ะนี่ เปรี้ยวๆหวานๆบ่ยาย
จ้า
หนูยังบ่ทันได้ชิมเลย
แซ่บอยู่เด้ค่ะนี่เปรี้ยวหวานๆผลไม้ป่าหายากอยู่เด้อจ้ะ
<laughs> เครือเพิ่นอยู่สูงเนาะยายเนาะ
อืดปั๊ม
นั่น
นี่จ้ะอืมนั่น
อืมลงมาแล้ว
ได้พอดีเลย
มา มา
นี
อื่ มเอาสั่นเอาเด้อค่ะบัดตีเอาค่ะ <laughs> สั่นๆเอาค่ะ
เนาะ
นั่น
ปุ๊ก
ไปแล้ว
ไปเลยเอาเขย่าได้เลยจ้ะ
เขย่าแล้วก็ค่อยเก็บเอาเนาะ
เพราะว่าคนอยู่ในเครือมันเป็นเรื่องอยู่
เพิ่น มันสอยยากเนาะจ้ะยายเนาะ นั่นสั่นเอาหน่วย อุ้ย
เบิ่งหล่นลงมาเลยพี่น้อง
ว่าแม่นไข่มดแล้วบัดนี้ตอนนี้ <laughs> โอ้เหลืองเต็มอยู่ค่ะ
<laughs>
อืม
โน่หล่นลงเบาเบาสุกเต็มที่แล้วมื้อนี้มาเขย่าบักย่างเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่ได้เขย่าไข่มดเด้อค่ะ
<laughs> บักย่างสุก
บักยางสุกค่ะ
อ้าวเก็บก่อนเก็บก่อนหล่นแล้ว
อ่ะงั้นยายเก็บ อ่ะ ยายเก็บจ้า นี่ค่ะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนวิธีเอาใหม่ <laughs> ของหันซอยเพิ่น ซอยเพิ่นยากเนาะจ้ะยาย
เก็บเอาเลยจ้ะ
ค่ะ สั่นเอาหน่วยสุกเพิ่นเนาะ
นี่
ตัวใดเพิ่นสุกเพิ่นก็สิหล่นลงมาเต็มที่ของเพิ่น
ลงเต็มที่แล้ว ลงไปหมองได้เนาะบ้าน
หล่นลงไสแน่เนาะ เครือเพิ่นขึ้นไป ต้นใหญ่เติบเด้อยายเนาะค่ะ
โอ้ยหน่วยใหญ่พวกนี้
อืม
สุดคนหน่วยนึง
เป็นเครือขึ้นไปในต้นไม้เป็นเครือเป็นครึ้มขึ้นไปเลยค่ะ
เป็นเป็นเครือเด้อจ้ะนี่เป็นไม้เลื่อย
โอ้ หน่วยใหญ่ยาย หน่วยนี้
เบิ่งพี่น้อง
โอ้
สุกเต็มที่เลย
หนูซิมเบิ่งแล้วว่าหั้น
หวาน
แซ่บค่ะเปรี้ยวๆหวานๆเพิ่นสุกเต็มที่เนาะค่ะ
แซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บแก้ง่วงได้ดีเลยค่ะ <laughs>
เป็นผลไม้ที่ขายได้อยู่
ค่ะขายได้มีราคานำเด้อค่ะนี่เห็นเพิ่นขายในข้างทางเนาะยายเนาะ
จ้า
มามื้อนี้มานแล้วจ้ะเครือนี่เนาะ
เสือตีดินนะด้วย
ค่ะ
นี่ด้วยจ้ะ
อืมตำๆ
นี่จ้า
มีบ่
นี่
ตัวสูงเราไปสั่นมาแล้วเนาะพู้นเด้ยายพู้นในๆๆๆๆๆพู้นในๆ
เอาข้างล่างนี่จ้ะ มาเขาข้างใน ตอนนี้ว่างตรงนี้ก่อน
เอาไว้ก่อน
มันบินไปกับนี่มันว่าสุก
มีบ่
โอ้มีหนึ่งหน่วยหนึ่งใหญ่เอาว่าท่านสุกไป
มา หมุนปลาจ้ะหมุนปลาเก็บบักยางเด้อ
โอ้หน่วยนี่คือสุกค่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
<laughs> อืม
หน่วยนี่สุกเหลืองอือฮือ
เดี๋ยวๆๆๆๆเดี๋ยวๆๆจ้ะ
โอ้ ก็แต่เสียเลย หน่วยดีเพิ่น
อืม
นี่จ้ะ โอ้พี่
อ้าวแก่เต็มที่
แม่นมาเลย แก่เต็มที่เลย
แก่เต็มที่แซ่บเด้อค่ะ
นี่สุกเหลืองๆโอ้ยหวานเลยนี่
เอาเลยจ้ะยาย ส่ำพอเพิ่นเอิ้นบักยางเนาะ ยางเพิ่นหลาย <laughs> อืม
มีย่าง มีย่างด้วยจ้ะ นี่จ้า
อ๋อ กินก็ต้องเอายางเพิ่นออกก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่ก็เอาได้เด้อค่ะแก่เต็มที่แล้วค่ะ
เต็มที่แล้วจ้า
เดี๋ยวก็สุก ใส่ตัวใดอีกยาย
โอ้หน่วยใหญ่แต่บ้านสุก นี่จ้ะ แก่แล้วด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้า จ้ามื้อนี้มาเลาะโคกเลาะป่ากับหมานอยู่เด้อค่ะ ได้ผลไม้ป่า มีบักย่างสุกย่างปลาจ้ะสุกหวานหวานพี่น้องนี่ หวานอมเปรี้ยวมีบักหวดขาปลาจ้า นี่จ้ะ บักหวดปลา หวดขา
หมานอยู่เนาะค่ะยาย
จ้าหวดขาปลาสุกฉ่ำๆเลยจ้ะ หวานนี่แซ่บเลยจ้ะนี่
ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะ
จ้ะ
หน้านี้ก็สิบักยางแล้วก็บักหวดข่าเนาะค่ะ
จ้ะ เอาโคกเอาปลานี่ละจ้ากิน
เข้าโคกเข้าป่าเลาะโคกเลาะป่าป่าบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
จ้ะ
ป่าหาเห็ดเรานี่ล่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวยเติบแล้วค่ะ ฮ้อนแล้วค่ะ
แดดฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อแล้วจ้า
โอ้ย ฉ่ำๆเลยเนาะยายเนาะ
จ้ะหน่วยใหญ่ๆหวานจ้ะ
ซิมเบิ่งแล้ว แก้ง่วงนอนได้ดีเลย <laughs> ปะ นั่งเซามีแฮงจักคราวเนาะค่ะ
จ้า
ลาไปก่อนค่ะ